สวัสดีครับ ผม ดีเจเจ็ม ณัฏฐ์ปวินท์ กุลกัลยาดีครับ ดีเจจาก อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ ครับ ตอนนี้ฮะที่ใช้อยู่เนี่ยโอ้โห หลายคนจะบอกว่าเก่ามากแล้วครับ ณ ปัจจุบันนะครับ เจมใช้เอ่อเป็น Lexus นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะครับ โอ้ใช้มาถ้านับตั้งแต่วันที่ซื้อรถมาวันนี้เนี่ย สิบเอ็ด ปีแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์คันโปรดครับ เพราะว่าเป็นรถยนต์ในฝันของเรา แล้วเราก็กว่าจะได้มาเนี่ยเราก็ทุ่มเทกับมันมากครับ แล้วก็ใช้มา สิบเอ็ด ปีเนี่ยเป็นรถที่สู้มาด้วยกัน ทำมาหากินมาด้วยกัน แล้วก็ปกป้องและคุ้มครองชีวิตของเจมส์นะครับ เหตุผลที่เจมส์ชอบแบรนด์นี้เพราะว่าโอเคมันมันอาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ว่ามันคุ้มค่าครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันสามารถใช้ได้แบบครอบคลุมฟังก์ชันการใช้งานครับ ขึ้นเหนือลงใต้เนี่ยเจมส์ใช้รถคันนี้คันเดียวเลยครับณ ปัจจุบันเจมว่า คนสมัยนี้ใจร้อนแล้วก็หัวร้อนนะครับ การขับรถเนี่ยมันอาจจะต้องระมัดระวังกันมากขึ้นครับ และมากไปกว่านั้นครับ เราติดโซเชียลมากเกินไป หลายคนขับรถไปเล่นมือถือไป ขับรถไปคุยไลน์ไปอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเยอะมากครับ แล้วก็ที่เจมเห็นบ่อยๆ ก็คือขับรถอยู่แล้วแชทไปด้วย เจมว่ามันมันไม่ปลอดภัยครับ ถ้าขับรถเนี่ยผมว่าแค่เราระวังตัวเองไม่ให้ชนใครเนี่ยมันก็ยากพอแล้ว แล้วเราต้องระวังคนอื่นมาชนเราอีกเนี่ยมันก็คงยากมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทำอะไรหลายอย่างมากเกินไปเนี่ยอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นบ่อยมากครับ แล้วก็เราเห็นตาม ข่าวต่างๆเนาะขับรถแล้วลงมาตีกันเหตุผลมันง่ายมากครับ ก็คือระหว่างที่สมมติเป็นคนในกรุงเทพแล้วกัน ขับรถอยู่ตอนติดไฟแดงเนี่ยคุณก็เล่นโทรศัพท์ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันไฟเขียวคุณก็ขับรถไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ยังกดโทรศัพท์ก้มๆเงยก้มๆเงยแล้วรถก็ไปชนตูดกันเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่มันสร้างความเสียหายกับตัวเอง แล้วก็สร้างความเดือดร้อนกับคนอื่น ผมว่าเราควรจะมีสติการขับรถ ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยที่เจมเห็นนะครับเขามีกฎหมายที่แข็งแรงมากๆนะครับระหว่างขับรถอยู่ถ้าคนขับจับมือถือปุ๊บเนี่ยโดนตำรวจจับทันที เจมอยากให้จริงๆนะเจมก็อยากให้มีกฎหมายนี้เกิดขึ้นในบ้านเราครับเพราะว่ามันคือการคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองแล้วก็คุ้มครองคนใช้รถใช้ถนนครับ ปัจจุบันนะฮะก็เป็นดีเจครับ แล้วก็เจมเนี่ยก็เป็น นักแสดงอยู่นะฮะก็ยังถ่ายละครอยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่จะเห็นเนี่ยก็อยู่ใน วงการของพิธีกรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอาชีพของเจมก็คือเจมเป็น dealer ครับ ขายรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยครับ